สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ มาพบกันในคาบเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูจุฑามาศกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะยังอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารนั่นเองนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วการเรียนครั้งที่แล้วเราได้ทำการทดลองในกิจกรรมที่ 1.2 รู้ได้อย่างไรว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ทั้ง 3 ตอนเลย วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวน แล้วก็พานักเรียนตอบคำถามฉันรู้อะไรทั้ง 3 ตอนเลยนะคะ เราไปดูตอนที่ 1 กันดีกว่า ทบทวนการทดลองในเรื่องของน้ำปูนใสผสมกับสารละลายผงฟูทำยังไงกันบ้างไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะเตรียมทั้งอุปกรณ์ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งน้ำปูนไฟ ทั้งน้ำปูนใสแล้วก็สารละลายผงฟูนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาสังเกต ลักษณะหรือคุณสมบัติภายนอกกันก่อนนะคะ ซึ่งจะสังเกตน้ำปูนใสมีลักษณะภายนอกยังไง แล้วก็ใช้มือของตัวเองเนี่ยนะคะ แตะที่ก้นของบีเกอร์นะคะ เพื่อสัมผัสว่ามีอุณหภูมิเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการพิสูจน์กลิ่นหรือว่าดมกลิ่นนั่นเอง วิธีการดมกลิ่นนะคะ เราจะไม่ใช้จมูกไปจ่อที่ปากของบีเกอร์โดยตรงนะคะ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นะคะ เราจะใช้วิธีการ หยิบบีเกอร์ขึ้นมาแล้วก็ ให้ ตั้งอยู่ในระยะห่างจากจมูกประมาณนึงนะคะ ประมาณอย่างที่เห็นในภาพนะคะ แล้วก็ใช้มืออีกข้างนึงนะคะ กวัด ตวัดเอากลิ่นที่อยู่บริเวณอากาศที่อยู่บริเวณ ปากของบีเกอร์นะคะ ให้เข้ามายังจมูกเราแทนนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากการได้รับสารพิษนะคะ เพื่อสารบางอย่างเราไม่รู้จัก เรานำมาทดลอง เรานำมาพิสูจน์ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย เราจะไปเจาะโดยตรง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ วิธีการนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยกับสารละลายผงฟูนะคะ นั่นก็คือสังเกตลักษณะคุณสมบัติภายนอก แล้วก็ใช้มือเนี่ยแตะที่ก้นภาชนะเพื่อ สังเกตอุณหภูมิของเขานะคะ ดมกลิ่นโดยการใช้มือตวัด อากาศที่อยู่บริเวณปากของบีเกอร์นะคะ ให้เข้ากับจมูกนะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำสารทั้งสองสารนี้มาผสมกัน แล้วก็สังเกตผลนะคะ วิธีการก็คือเททั้งสองอย่างนี้ลงไปผสมกัน แล้วก็ สังเกตผลนะคะ โดยวิธีการดูคุณสมบัติภายนอกนะคะ แล้วก็ใช้มือนี่แตะที่ ก้นภาชนะนะคะ เพื่อสังเกตอุณหภูมิ แล้วก็ โอเคเลยนะคะ แล้วก็สังเกตกลิ่นเหมือนเดิมนะคะ จากการทำกิจกรรมนะคะ ก็นำผลที่ได้จากการสังเกตนะคะมาสรุปใส่ในตารางบันทึกผลนะคะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่า น้ำปูนใสนะคะ เป็นของเหลวใสไม่มีสีไม่มีกลิ่น ผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกตินะคะ ส่วนสารละลายผงฟูนะคะ เป็นของเหลวใสไม่มีสีไม่มีกลิ่น ผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกติ ส่วนเมื่อนำสองอย่างนี้มาผสมกันนะคะ น้ำปูนใสผสมสารละลายผงฟูจะเกิดอะไรขึ้น นั่นก็คือเกิดตะกอนสีขาวกระจายอยู่ทั่วของเหลว ไม่มีกลิ่น ผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกติ มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ เมื่อนำสองอย่างมาผสมกัน มีการเปลี่ยนแปลงผิดแปลกไปจากคุณสมบัติเดิมของทั้งสองอย่างไหม มีนะคะ ฉะนั้นเราจะไปตอบคำถามฉันรู้อะไรกันไปตอบคำถามกันเลยนะคะ ฉันรู้อะไรในข้อที่1ถามว่า เมื่อผสมน้ำปูนใสกับสารละลายผงฟูเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หรือไม่รู้ได้อย่างไร มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ มีนะคะ เมื่อผสมน้ำปูนใสกับสารละลายผงฟู เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เพราะมีสารใหม่ที่เป็นตะกอนสีขาวเกิดขึ้น ซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากสารเดิมที่เป็นของเหลวใสนั่นเอง ไปดูข้อที่2กันเลยนะคะ ข้อที่2ถามว่าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของน้ำปูนใสกับสารละลายผงฟู เราค้นพบอะไรคะ เราค้นพบว่าเมื่อผสมน้ำปูนใสกับสารละลายผงฟูซึ่งเป็นของเหลวใสทั้งคู่ เกิดตะกอนสีขาวปนอยู่ในของเหลว แสดงว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเองจ้า ก็ผ่านไปแล้วกับกิจกรรมตอนที่1นะคะ เรา ยาวไปเลยกิจกรรมตอนที่2ไปเลยจ้า กิจกรรมตอนที่2นะคะ นั่นก็คือการเอาแอมโมเนียมคลอไรด์ผสมกับปูนขาว เหมือนกันเลย ขั้นตอนการทำกิจกรรมเราจะสังเกตคุณสมบัติของสารภายนอกนะคะ แล้วก็สังเกตอุณหภูมิ แล้วก็สังเกตกลิ่นของเขานะคะ วิธีการก็คือนำ แอมโมเนียมคลอไรด์นะคะ ใส่ลงไปในบีเกอร์ แล้วก็สังเกตเหมือนเดิมนะคะ สังเกตคุณสมบัติภายนอก แล้วก็สังเกตอุณหภูมินะคะ สังเกตกลิ่นโดยการใช้มือพัดโบกกลิ่นจากปากของ บีเกอร์นะคะเข้าจมูกนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาสังเกตปูนขาวเหมือนกันนะคะ ใช้มือแตะที่ก้นภาชนะเพื่อวัดอุณหภูมิ สังเกตอุณหภูมินะคะ แล้วก็ สังเกตกลิ่นของปูนขาวนะคะ หลังจากนั้นเรานำสองอย่างเนี่ยเทรวมกันแล้วก็ หยดน้ำลงไปเล็กน้อยเพื่อสังเกตคุณสมบัติที่เปลี่ยนไปนะคะ หลังจาก เทน้ำลงไปแล้วนิดหน่อยนะคะ ก็จะมาสังเกตเห็นว่า สังเกตเหมือนกันนะคะขออภัยนะคะเลื่อนผ่านไปหน่อย สังเกตคุณสมบัติภายนอกแล้วก็วัดอุณหภูมิใต้ก้นภาชนะนะคะแล้วก็ สังเกตกลิ่น ซึ่งผลจากการทำกิจกรรมนะคะเราก็จะนำมาสรุป ในตารางนะคะ เมื่อเราสังเกตลักษณะคุณสมบัติภายนอกของแอมโมเนียมคลอไรด์สังเกตเห็นว่าเป็นของแข็งนะคะเป็นเกล็ดสีขาวขุ่นไม่มีกลิ่น ผิวภาชนะ มีอุณหภูมิปกติ ขออภัยนะคะ ส่วนปูนขาวนะคะปูนขาวมีลักษณะเป็นของแข็งเป็นผงสีขาวไม่มีกลิ่นเช่นเดียวกันผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกติค่ะ และเมื่อนำสองอย่างนี้มาผสมกันนะคะ และเมื่อนำสองอย่างนี้มาผสมกันนะคะก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ลักษณะ เป็นของแข็ง เป็นก้อนสีขาวมีแก๊สนะคะมีแก๊สเกิดขึ้นแล้วก็กลิ่นฉุนแสบจมูกด้วยเมื่อสัมผัสผิวภาชนะรู้สึกเย็นๆนะคะหรือมีละอองน้ำเล็กๆเกาะอยู่ที่ผิวภาชนะ เมื่อนำสองอย่างนี้มาผสมกันเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของเขาไหม มีนะคะนั่นก็คือเกิด มีกลิ่นฉุนแสบจมูกแล้วก็รู้สึกอุณหภูมิเปลี่ยนไปนั่นก็คือเย็นขึ้นนั่นเอง เราจะมาตอบคำถามฉันรู้อะไรกันดีกว่านะคะเมื่อเราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะฉันรู้อะไรข้อที่1ถามว่า เมื่อผสมแอมโมเนียมคลอไรด์กับ ปูนขาวนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือไม่รู้ได้อย่างไร เกิดไหมคะ เมื่อกี้เราสังเกตเห็นมันเปลี่ยนแปลงเนาะ เมื่อผสมแอมโมเนียมคลอไรด์กับปูนขาวนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีสังเกตได้จากการมีกลิ่นฉุนและเมื่อสัมผัสที่ภาชนะจะรู้สึกเย็นแสดงว่าสารที่เกิดขึ้นมีสมบัติแตกต่างจากสารเดิมซึ่งไม่มีกลิ่นและมีอุณหภูมิปกตินั่นเองจ้า คำถามข้อที่2นะคะถามว่า จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของแอมโมเนียมคลอไรด์กับปูนขาว สังเกตเห็นอะไรคะเราค้นพบอะไร เราค้นพบว่าแอมโมเนียมคลอไรด์กับปูนขาวเนี่ยนะคะเป็นของแข็ง สีขาวไม่มีกลิ่นทั้งคู่เมื่อนำมาผสมกันจะเกิดกลิ่นแสดงว่ามีแก๊สเกิดขึ้นแล้วก็ เมื่อสัมผัสภาชนะแล้วรู้สึกเย็นลงแสดงว่า อุณหภูมิลดลงดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีซึ่งสังเกตได้จากการมีกลิ่นและอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนั่นเองจ้า ผ่านไปแล้วกับตอนที่2แอมโมเนียมคลอไรด์กับ อะไรนะเมื่อกี้กับปูนขาวนะคะ คุณครูก็จะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะไปดูตอนที่3นะคะ ผงฟูผสมกับน้ำส้มสายชู น้ำส้มคุณครูเขียนผิดน้ำส้ม น้ำส้มสายชูนะคะ การทำกิจกรรมเหมือนกันเลยนะคะเราก็จะสังเกตน้ำส้มสายชูก่อนโดยสังเกตลักษณะภายนอกแล้วก็ใช้มือนี้แตะ เพื่อวัดอุณหภูมิที่ข้างบีเกอร์หรือว่าก้นบีเกอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการดมกลิ่นนะคะโดยใช้วิธีเดิมการใช้มือตวัดเอากลิ่นที่เอาอากาศที่อยู่ บริเวณปากของบีเกอร์เข้ามาสู่จมูกนะคะ เหมือนกันเลยทำเหมือนกันเลยกับการสังเกตผงฟูนะคะสังเกตลักษณะภายนอกแล้วก็วัดอุณหภูมิโดยใช้มือแตะที่ก้นภาชนะนะคะ แล้วก็ ใช้มือ กวัดเอากลิ่นเอาอากาศที่อยู่บริเวณปากของแก้วบีเกอร์นะคะให้เข้ากับจมูกเราหลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการผสม น้ำส้มสายชูกับผงฟูนะคะโดยวิธีการนำ น้ำส้มสายชูเทลงไปในขวดแก้วก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัก สาร ผงฟูเนี่ย ลงไป ในลูกโป่งนะคะใส่ให้หมดเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำเอาลูกโป่งเนี่ยปากของลูกโป่งเนี่ยไปประกบกับ ปากขวดนะคะให้แน่นแล้วก็เทผงฟูที่อยู่ใน ลูกโป่งเนี่ยค่ะให้ลงไปใน ขวดแก้วเพื่อผสมกับน้ำส้มสายชูนะคะสังเกตผลปรากฏว่าเกิดฟองแก๊สเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะเรานำผลการทดลองนี้ไปเขียนลงในตารางสังเกตและบันทึกผลนะคะ เราไปดูลักษณะ ของสารน้ำส้มสายชูกันก่อน น้ำส้มสายชูนะคะเป็นของเหลวใสไม่มีสีมีกลิ่นฉุน ผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกตินะคะ ส่วนผงฟูเป็นของแข็งเป็นผงสีขาวไม่มีกลิ่น ผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกตินะคะ ส่วนน้ำส้มสายชูเมื่อผสมกับผงฟูแล้วเมื่อกี้สังเกตเห็นเกิดฟองแก๊สไม่มีสีลูกโป่งพองขึ้นมีกลิ่นของน้ำส้มสายชูออกมาด้วยนะคะ ผิวภาชนะมีอุณหภูมิปกติ มีการเปลี่ยนแปลงไหม เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรที่นอกเหนือจากการสังเกต ทั้งน้ำส้มสายชูกับผงฟู นั่นก็คือการเกิดฟองแก๊สใช่ไหมคะ ไปตอบคำถามฉันรู้อะไรกันดีกว่านะคะ ฉันรู้อะไรในตอนที่ 3 ข้อที่ 1 ถามว่า เมื่อผสมผงฟูกับน้ำส้มสายชูเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือไม่รู้ได้อย่างไร เมื่อกี้ มีผลการเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อผสมกันไหม มีนะคะ นั่นก็คือเมื่อผสมผงฟูกับน้ำส้มสายชูเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี สังเกตจากมีฟองแก๊สเกิดขึ้น ซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากสารเดิมคือผงฟูเป็นของแข็งสีขาว น้ำส้มสายชูเป็นของเหลวใสนั่นเองจ้า ไปดูข้อที่ 2 นะคะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของผงฟูกับน้ำส้มสายชู เราจะค้นพบว่าผงฟูเป็นของแข็งสีขาว น้ำส้มสายชูเป็นของเหลวใส ไม่มีสี มีกลิ่นนะคะ เมื่อนำผงฟูกับน้ำส้มสายชูมาผสมกัน เกิดฟองแก๊สที่ทำให้ลูกโป่งนี้พองตัวขึ้น ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเองจ้า สรุปได้ว่าการทดลองทั้ง3ข้อที่ 3 จากสิ่งที่ค้นพบทั้ง 3 ตอนเนี่ยสรุปได้ว่าอย่างไร เราจะสรุปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีสังเกตจากสมบัติของสารที่เกิดขึ้นแตกต่างไปจากสารเดิม เช่น เกิดการตกตะกอน มีสถานะเป็นแก๊ส มีสีและกลิ่นเปลี่ยนไป รวมทั้งการเกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินั่นเองจ้า สรุปนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมี เราสังเกตได้จากกิจกรรมการทดลองทั้ง 3 ตอนนะคะ เราสามารถ สังเกตการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้จาก 1. มีตะกอนเกิดขึ้น 2. มีฟองแก๊สเกิดขึ้น แล้วก็ 3 มีกลิ่นที่ เกิดขึ้น หรือว่ามีกลิ่นที่เปลี่ยนไปนะคะ 4. อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมทั้ง 3 ตอนนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ หรือใครไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหนสามารถ ทักไลน์มาถามคุณครูได้ตลอดนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า